สวัสดีครับ ผมลุงตาหวานนะครับ ผมเลื่อนไปเจอคลิปคลิปหนึ่งครับท่านหนุ่มเขมรคนนี้สร้างละครเรื่องไหนขึ้นมาอีกครับเนี่ยโอ้โหครับ ไม่น่าที่เป็นไปได้เลยว่า มั่วกันไปหมดแล้วอะไรต่อมีอะไรรู้จริงไม่รู้จริงก็พูดไปเรื่อยเปื่อยไปแล้วครับท่านโอ้โห เรามาดูคลิปนี้กันดีกว่าครับว่าที่มันพูดนั้นมันใช่ไหมแต่ผมคิดว่าไม่ใช่แน่นอนครับไทยไม่ได้ไปบุกรุก เขมรอย่างแน่นอนมีแต่เขมรนั่นแหละที่มันบุกรุกไทยครับท่านผมดูละครเรื่องนี้ที่มันพูดออกมาแล้วโอ้โห มันไม่ใช่ที่จะ อะไรเลยครับเป็นไปไม่ได้หรอกที่ไทยจะไปบุกรุกประเทศเขมรบุกรุกไปทำไมครับไทยมีเนื้อที่กว้างกว่ามันอีกตั้งเยอะเลยจะปกครองก็ลำบากอยู่แล้วแล้วทำไมต้องไปบุกรุกประเทศมันด้วยขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ ดูคลิปนี้ให้ดีๆนะครับท่าน ว่ามันพูดอะไรมั่งสำหรับไอ้เขมรคนนี้ครับผมบอกเลยว่า พี่ๆเพื่อนน้องท่านได้ดูเลยว่า เขมรเนี่ยมันคิดยังไงสมองมันเป็นยังไงโง่ขนาดไหนที่จริง ที่สำคัญก็คือเหมือนกับ ประมุขของมันนั่นแหละคือ คนที่อยู่เบื้องหลังของพวกมันนะครับสอนให้คิดยังไงมันก็คิดอย่างนั้นละครับ
ทหารไทย มันตายในสมรภูมิสงครามระหว่างกัมพูชากับ ประเทศไทย แต่ไอ้ผู้นำของไทยเนี่ยมันอ้างว่าทหารของมันเนี่ยตายเพื่อปกป้องแผ่นดินอธิปไตยของไทย แต่จริงๆอ่ะมันไม่ใช่หรอก ถ้าตายเพื่อปกป้องแผ่นดินของไทยนะ คือมันตายอยู่ในฝั่งไทย หมายความว่ากัมพูชาเนี่ยไปยึดแผ่นดินเข้ามา แล้วบุกรุกเขาอธิปไตยของไทย แต่ไอเนี่ยทหารของไทยมันจะบุกเข้ามาฝั่งกัมพูชา แล้วโดนกัมพูชาเนี่ย ยิงตาย แล้วก็ตายอยู่ในแผ่นดินของกัมพูชาด้วยคือว่ากัมพูชาเนี่ยไม่ได้ไปยึดแผ่นดินของไทยสักหน่อย แต่ทหารไทยนี่มันบุกเข้ามาในกัมพูชาแล้วมันก็ตายสรุปมา ทหารของไทยเนี่ยโดนไอ้ผู้นำของไทยเนี่ยนะ หลอกเอามาใช้ เพื่อที่จะมาตายแทน รัฐบาลของมันนี่แหละ โดยอ้างคำพูดว่า ปกป้องแผ่นดินอธิปไตยของไทย ถ้าไม่พูดแบบนี้ ไม่มีใครมาลบด้วยหรอกนะ ถ้าพูดว่าเอ้าเราต้องไปยึดประเทศกัมพูชามา เพื่อเอามาเป็นของเรา ไม่มีใครอยากทำหรอกแบบเนี้ยโดนหลอกของผู้นำของมันเนี่ย มันก็เลยบุก เข้ามาประเทศกัมพูชา แล้วก็โดนทหารกัมพูชาเนี่ยยิงตาย สรุปมา มันก็บุกลุกเข้ามาประเทศกัมพูชา แล้วก็โดนทหารกัมพูชาเนี่ยยิงตาย มันจะ มายึดประเทศกัมพูชาเอาไปเป็นประเทศไทย มันก็ตายอยู่ในแผ่นดินของกัมพูชาด้วย ถ้าทหารกัมพูชาลุกล้ำประเทศไทย ทหารกัมพูชาเนี่ย เขาไป ตายอยู่ในฝั่งไทย มันไม่ใช่ตายอยู่ในฝั่งกัมพูชาหรอก งั้นคือแสดงว่า กัมพูชาเป็นผู้ รับมือไทยก็บุกเข้ามาโดยใช้อาวุธอะไรต่างๆเนี่ย เพื่อที่จะยึดแผ่นดินของกัมพูชาเอาไปเป็นของตัวเองที่แท้ทหารของพวกมันเนี่ยคือโดนหลอกของผู้นำหลอกมันแท้ๆ ไอ้พวกคนไทย มันมาพูดว่าทหารกัมพูชาตายเยอะสรุปไปมันไม่มีอะไรต้องแปลกหรอกนะ ที่ทหารตายเพื่อปกป้องแผ่นดินของตัวเอง แล้วเขาก็ตายอยู่ในแผ่นดินของกัมพูชาซะด้วยเขาไม่ได้ตายในแผ่นดินของไทย แล้วสิ่งที่แปลกกว่านี้อีกนะทหารไทยเนี่ย เขามาตายอยู่ในแผ่นดินของกัมพูชา แต่กลับว่าผู้นำของมันเนี่ยโดยอ้างพูดว่าตายเพื่อปกป้องแผ่นดินอธิปไตยของไทยถ้าจะพูดแบบเนี้ยนะมันไม่ถูกต้องหรอก มันต้องพูดว่า ไปปล้นแผ่นดินของกัมพูชามันจะถูกต้องมากกว่า ก็เพราะว่ามันบุกลุกเข้ามาฝั่งกัมพูชาแล้วก็โดนทหารกัมพูชาเนี่ยยิงตาย ถ้าตายเพื่อปกป้องอธิปไตยของไทยเนี่ยทหารไทยมันก็ต้องไปตายอยู่ฝั่งไทยดิโดนทหารกัมพูชาเนี่ยลุกล้ำเข้าไปแล้วก็ยิงทหารไทยเนี่ยตายอันนี้เขาเรียกว่า ตายเพื่อปกป้องอ